สนับสนุนโดย ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
ทุกครั้งที่เรามาจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยถ้าเราไม่ได้มาสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยก็แสดงว่า
ผิดเหรอ
ไม่เป็นไรเพราะบางทีเราอาจจะมาบ้านญาติก็ได้แต่วันนี้เราพาฝอมาทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องแวะมาถ่ายรูปเพื่อเป็นแบบว่าภาพความทรงจำนิดนึง
และเป็นความทรงจำสุดท้ายด้วยเพราะว่าฝอจะกระโดดลงไปตรงนี้
และที่สำคัญตอนนี้ขาติดแล้ว
อย่า
เล่น
เราจะไม่ติดตรงนี้
มังคุด This is the landmark of กาญจนบุรี province นะ
ต่อไปเราจะไปไหน
เราจะไป museum
แต่ว่าเราจะไป ดูกันว่าประวัติของที่นี่มันคืออะไรนะเบส
ก็มาสิ
เพราะทุกสถานที่ล้วนมีประวัติศาสตร์ ซึ่งสะพานข้ามแม่น้ำแควที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรี ก็มีเรื่องราวในอดีตที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย วันนี้ปิงปองและนินิวจึงถือโอกาสชวนมาคุส มาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่ 2 กัน วันนี้นอกจากจะสนุกแล้วยังได้ความรู้กลับไปแน่นอน
คุณแม่เมื่อกี้หนูอ่ะพาฝอมาแล้วก็เดินมาจากสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วเขาบอกว่าเออไหนๆมันใกล้ๆลองมาดูตรงนี้หน่อยตรงนี้คืออะไรคะคุณแม่
ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สอง
หรอ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะคุณแม่
ที่นี่อันดับแรกเลยนะคะ เดินทางเข้าก็จะเจอหัวรถจักรไอน้ำซึ่งเป็นหัวรถจักรที่ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่รัฐบาลญี่ปุ่น ใช้ขนยุทธปัจจัยไปขยายสงครามต่อที่ประเทศพม่าและอินเดีย
อ๋อ
ไม่ใช่สั่งทำใหม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ทำให้ดูวินเทจ
โนค่ะโน
นี่คือ
ของแท้ที่สมัยนั้นจริงๆใช่ค่ะ
ของจริงจากวันนั้นเลยเหรอ
แม่ค่ะแล้วพิพิธภัณฑ์เนี้ยค่ะมีแบบ ส่วนจัดแสดงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ของเราจะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่3จุด ครั้งแรกจะเป็นอาคารตึก สงครามประวัติศาสตร์ไทยพม่า
อ๋อ
ส่วนฝั่งทางซ้ายมือจะเป็นตึก สงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะแม่
อืม
ข้างล่างจะเป็นสะพานไม้แห่งแรกค่ะ
ฮะ
สะพานไม้อะไรคะ
สะพานไม้แห่งแรกสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
แปลว่าอาคารเนี่ยสร้างทับกับสะพานนั้นเลยเหรอคะแม่
แล้วตอนที่เจ้าของท่านมาซื้อที่นี่ไว้อะ
ค่ะ
ก็ตอนแรกก็ยังไม่รู้แต่พอเจอก็ไปเจอ
อ
ว้ายอ๋อ
ืม
คือหมายถึงว่าซื้อที่ตรงนี้ไว้ซึ่งสถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่โบราณโบราณพอขุดจะทำสิ่งก่อสร้างปุ๊บอุ้ยไปค้นเจอว่าตรงเนี้ย
ใช่ ก็จะมีตอม่อสะพานขึ้นมาอันเก่า
ก็เลยทำอาคารเนี้ยครอบไปเลย
ก็คือเราก็ทำตรงนี้อยู่แล้วค่ะก็สร้าง
โอ้ยหรออุ้ยมหัศจรรย์
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวเราไปดูในพิพิธภัณฑ์กันเลยดีกว่าไหมครับคุณแม่ว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญ
ไปฝ่อเลยไปดูกันไปดูกัน
ในพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่ 2 ก็มีการจัดแสดงแบ่งออกเป็น 3 โซนด้วยกัน ซึ่งส่วนแรกที่แม่เขาจะพาทั้ง 3 คนไปชมก็คือ อาคารจัดแสดงสงครามประวัติศาสตร์ไทยพม่า ซึ่งภายในประกอบไปด้วยจิตรกรรมฝาผนังแบบโบราณ เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งเดียวในจังหวัดกาญจนบุรีที่มีจิตรกรรมฝา ผนัง แสดงเรื่องราวพุทธประวัติ รวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่เหล่าบรรพชนได้ใช้ในสงครามเมื่อครั้งอดีต
เราก็จะเจอพระสมเด็จพระสรรเพชญเสก 12 ลักษณ์ค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ
เป็นพระพุทธรูปหยกขาวศิลปะของประเทศพม่าค่ะ
แม่เราฝาผนังตรงเนี้ยคือนี่คือง
วาดค่ะใช้วาด
านวาดของสมัยก่อนเลยใช่ไหมแม่
ใช้วาด ตอนแรกเลยที่ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราเปิดตรงนี้ก่อน คือ ช่างก็จะมาวาดเป็นจิตรกรรมฝาผนังเป็นพิพิธภัณฑ์ของจังหวัดกาญจนบุรีแห่งเดียวที่มีจิตรกรรม ฝาผนังคล้ายๆวัด
ไม่อ่านอันนี้เป็นส่วนของเปิดเข้ามาปุ๊บแล้วเป็นอันนี้เลยแล้วข้างในนี้เป็นอะไรคะคุณแม่
ก็ลองเข้าไปชมกันต่อค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เข้าไปดูไหม
และในโซนที่ 2 ก็จะเป็นส่วนของอาคารจัดแสดงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งในอาคารจัดแสดงแห่งนี้ก็จะแสดงภาพถ่าย ภาพวาดบุคคลสำคัญ และเหตุการณ์บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เอาไว้มากมายให้ได้ชมกัน รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ เสื้อผ้า อาวุธ รวมไปถึงโครงกระดูกของทหารสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ขุดเจอมาแสดงไว้ให้ได้ชม เพื่อตระหนักถึงความโหดร้าย และการสูญเสียเมื่อเกิดสงครามนั่นเอง
โลงแก้วนี้จะเป็น กระดูก ของสันนิษฐานว่านะคะเป็นกระดูกของเฉลยชาวเอเชียที่เราได้มาเนี่ยเกิดจาก มีชาวบ้าน ฝันว่า มีดวงวิญญาณ บอกว่าให้ช่วยเอาออกไปจากตรงนี้ทีทับถมกันมาหลายสิบปีแล้ว ซึ่ง ที่ตรงที่ไปขุดเนี่ยอยู่ตรงใกล้ๆศาลากลางจังหวัด
อืม
และโซนที่ 3 ที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็คือ สะพานไม้แห่งแรกที่ครั้งอดีตนั้นสร้างไว้เพื่อให้เชลยขนอุปกรณ์ต่างๆในการก่อสร้างสะพานแม่น้ำแคว
อันนี้คืออะไรอะคะแม่
ตรงนี้เป็น โมเดลจำลอง เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ในสมัยก็เรายืนฝั่งตรงนี้ซึ่งเป็นสะพานไม้แห่งแรกในการที่เขาสร้างเพื่อที่จะขนอุปกรณ์การก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควนี้
ตรงนี้ นี่
อ๋อ
ฝั่งนู้นตรงนู้นก็จะเป็นค่าย มีค่ายเฉลยมีค่ายของทหารญี่ปุ่นมีลานออกกำลังกาย
และในส่วนอื่นๆของพิพิธภัณฑ์ก็ยังมีการจัดแสดงยานพาหนะ ซึ่งบอกเลยว่าหาชมได้ยากในปัจจุบัน ทั้งจักรยาน รถยนต์ รถไฟ เรือ ที่นี่เขามีจัดแสดงไว้ให้ศึกษากันแบบครบถ้วนเลย
วันนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับความรู้มากๆเลยอย่าง
จริง
ตัวนี้นิวเองนะคะเป็น nurse ของแบบสงครามโลกของประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยว่าพอได้แบบมาดูของจริงมาดูอะไรเงี้ยมันทำให้แบบสงครามอ่ะ ไม่อยากให้โลกนี้มีสงครามเลยมันทำให้แบบหดหู่ใจแต่ก็สำหรับน้องๆที่แบบว่าศึกษาเกี่ยวกับสงครามโลกหรือว่าประวัติศาสตร์ไทยอะไรเงี้ยก็แนะนำให้มาที่นี่เลยแล้วก็มาดูของจริงมาอ่านประวัติศาสตร์จริงๆอะไรเงี้ยเพราะที่นี่ก็ สะสมของมากมายเลย
หนูอยากให้คุณแม่เนี่ย
ก็มาเที่ยวกัน
แนะนำแล้วก็เชิญชวนคนที่สนใจหน่อยค่ะคุณแม่ว่ามาที่ไหนยังไงติดต่อแบบไหนบ้างคะคุณแม่
อือฮึ ก็อยากจะขอเรียนเชิญท่านที่มาที่จังหวัดกาญจนบุรีพิพิธภัณฑ์ของเราอยู่ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแคว หาไม่ยากค่ะ เราเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าปิด 5 โมงเย็น
อ่า
นะคะ เราไม่มีวันหยุดค่ะ
วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่อีกนะคะถ้าวันไหนมาเมืองกาญจนบุรีเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาช้อปปิ้งเพชรแล้วก็มามอยกับคุณแม่อีกนะ
ขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
คะ มาเมืองกาญเราก็ต้องมากินอาหารป่าที่มันมีความแบบเผ็ดร้อนเดี๋ยวเราไปกินอาหารป่ากันนะจ๊ะ
Mm.
โอเค
Yeah.
มึงรู้ที่กูพูดไหมคะ
You're getting me excited. Let's go.
อ่ะ let's go ไปจ้ะ
โอเคไปค่ะ
มาเที่ยวทั้งสนุก และได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เพิ่มขึ้นเยอะเลยใช่ไหมล่ะสาวๆ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆ หรือครอบครัวไหนที่มีลูกหลานที่อยู่ในวัยเรียน ก็แนะนำให้มาเที่ยวกันได้ที่ พิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่ 2 กันนะ ไม่เสียเที่ยวอย่างแน่นอน แต่รายการสายฝอยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าช่วงหน้ายังมีอาหารรสเด็ดเผ็ดจัดจ้าน รอให้ไปชิมอยู่ จะเป็นร้านอะไร พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะ